สวัสดีครับนักเรียน สำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นการเรียนการสอน ในสัปดาห์ที่หกนะครับในวิชาภูมิศาสตร์ม ห้า นะครับ โดยหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนก็คือ ในหัวข้อ อุทกภาคนะครับ ครูชื่อคุณนิพนธ์สุภเกตกุลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อที่สี่ที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของอุทกภาคนะครับ อุทกภาคก็คือส่วนที่เป็นน้ำทั้งหมดบนพื้นผิวโลกที่นอกเหนือไปจากส่วนที่เป็นของแข็งเปลือกโลกและส่วนของบรรยากาศของโลกนะครับ ในหัวข้ออุทกภาคก็จะมีหัวข้อย่อยแบ่งออกมานะครับก็คือในข้อ สี่จุดหนึ่ง เรื่องที่จะศึกษาก็เป็นเรื่องของปริมาณน้ำของโลกนะครับ น้ำที่อยู่บนพื้นผิวโลกทั้งหมดนะครับจะประกอบด้วย ส่วนที่เป็นน้ำจืดที่อยู่ในแหล่งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดินนะครับซึ่งคิดเป็นประมาณร้อยละหนึ่งนะครับ ต่อมาก็คือน้ำเค็มนะครับก็คือส่วนที่อยู่ในทะเลและมหาสมุทร คิดเป็นประมาณร้อยละเก้าสิบเจ็ดนะครับและ ส่วนที่เป็นน้ำแข็งนะครับก็คือบริเวณขั้วโลกและภูเขาสูงจะคิดเป็นประมาณร้อยละสองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ น้ำที่อยู่บนพื้นผิวโลกนะครับ น้ำทั้งหมด ที่อยู่บนพื้นผิวโลกเนี่ยก็จะกระจายอยู่ตามที่ต่างๆและในรูปแบบต่างๆกันดังนี้นะครับ อันแรกก็คือน้ำในมหาสมุทรนะครับ ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็คือน้ำเค็มนั่นเองนะครับ สอง พืชน้ำแข็งและธารน้ำแข็งจะมีอยู่ร้อยละ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับ สาม น้ำใต้ดินร้อยละ ศูนย์จุดห้าสอง สี่ หนองบึงแม่น้ำทะเลสาบร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง และไอน้ำในบรรยากาศนะครับร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ต่อมาในหัวข้อ สี่จุดสอง นะครับวัฏจักรของน้ำ วัฏจักรของน้ำก็หมายถึงการหมุนเวียนเปลี่ยนสถานะของน้ำนะครับจากน้ำในแหล่งต่างๆ การเกิดและการหมุนเวียนของน้ำที่อยู่ในโลกนั่นเองนะครับ การหมุนเวียนของน้ำเป็นไซเคิลหรือเป็นวงกลมเนี่ยอาจเริ่มนับได้จากมหาสมุทรนะครับ เมื่อน้ำระเหยจากมหาสมุทรไปสู่บรรยากาศเป็นไอน้ำ แล้วความแปรปรวนของลมฟ้าอากาศก็จะทำให้เกิดฝนตกลงสู่ผิวโลกนะครับ ในทะเลบ้างบนผิวดินบ้าง น้ำฝนที่ตกบนผิวดินก็จะเกิดการสูญเสียดูดซึมลงดินเป็นส่วนใหญ่นะครับและด้วยเหตุผลอื่นเล็กๆน้อยๆบ้างเช่นการระเหย นะครับ ขังในที่ลุ่ม พืชดูดไปใช้นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะไหลเป็นน้ำท่าลงแม่น้ำลำธารออกทะเล นะครับ ส่วนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกัน แต่อาจช้ากว่ามาก ซึ่งจะเห็นได้ว่าสุดท้ายน้ำจะระเหยกลายเป็นไอน้ำสู่บรรยากาศ วัฏจักรของน้ำจึงไม่มีเริ่มต้นไม่มีสิ้นสุดนะครับ แต่จะหมุนเวียนอยู่เช่นนี้ตลอดไป ปริมาณในขั้นตอนต่างๆ อาจจะผันแปรมากน้อยได้เสมอขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆที่ควบคุมในขั้นตอนเหล่านั้นนะครับ จากรูปนะครับนักเรียนจะเห็นว่า น้ำในมหาสมุทรเนี่ยเมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็จะระเหยเป็นไอน้ำนะครับ นอกจาก การระเหยเป็นไอน้ำของน้ำในมหาสมุทรแล้วก็จะมีไอน้ำที่เกิดจากการคายน้ำของพืชนะครับ หลังจากนั้นเมื่อไอน้ำเกิดการรวมตัวเป็นก้อนเมฆนะครับ และ จากความแปรปรวนของชั้นบรรยากาศต่างๆ ก็จะทำให้เกิดเป็นฝนตกลงมายังผิวดินนะครับ และถูกดูดซับไว้ นะครับ หรือบางส่วนก็อาจจะไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองและไหลออกสู่ทะเล เป็นวัฏจักรหมุนเวียนอย่างนี้นะครับ ต่อไปข้อ สี่จุดสาม นะครับ ระบบน้ำจืดบนโลก นะครับ ส่วนที่เป็นภาคพื้นทวีปมีระบบน้ำจืดอยู่บนผิวดินใต้ดินและน้ำที่อยู่ในอากาศนะครับ เรามาดูแหล่งน้ำจืดบนผิวดินนะครับ แหล่งน้ำจืดบนผิวดินก็คือระบบน้ำตามธรรมชาติที่ไหลตามภูมิประเทศที่ต่ำ เช่นลำห้วยลำธารคลอง แม่น้ำ และน้ำที่ขังอยู่ในหนองบึงทะเลสาบ แหล่งน้ำเหล่านี้จะมีความสัมพันธ์กับระบบลุ่มน้ำที่เชื่อมโยงกันในแอ่งภูมิประเทศนะครับ และเชื่อมต่อลงทะเลที่ปากน้ำของแม่น้ำสายหลัก ปัจจุบันมีเขื่อนฝายอ่างเก็บน้ำและก็คันกั้นน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เช่นเขื่อนกักเก็บน้ำเพื่อการชลประทานและผลิตไฟฟ้านะครับ นักเรียนจะเห็นจากภาพนี้ก็คือ การสร้างเขื่อนเพื่อไว้กักเก็บน้ำนะครับ ส่วนภาพด้านล่างก็คือภาพของแหล่งน้ำที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ต่อไปแหล่งน้ำจากหิมะและธารน้ำแข็ง บนภูเขานะครับ แหล่งน้ำจืดที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสำคัญหลายสาย เช่น น้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัยนะครับ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญแปดสาย ได้แก่แม่น้ำโขง แม่น้ำอิระวดี แม่น้ำสารวิน แม่น้ำคงคา แม่น้ำสินธุ แม่น้ำพรหมบุตร แม่น้ำฉางเจียง และแม่น้ำหวังเหอนะครับ โดยน้ำแข็งที่ละลายในฤดูร้อน จะไหลลงมาตามลำห้วย ลำธาร และแม่น้ำสายต่างๆ ปริมาณน้ำที่ไหล ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำแข็งที่ถูกสะสมไว้ในฤดูหนาวนะครับ ต่อไป ไอน้ำในอากาศนะครับ ไอน้ำในอากาศนะครับเมื่อ รวมตัวกันมากขึ้นก็จะกลายเป็นเมฆนะครับ เมฆที่จับตัวกันบริเวณยอดเขาจะเปลี่ยนเป็นหยดน้ำได้ด้วยการกลั่นตัว แต่เมฆก็สามารถเปลี่ยนเป็นหยดน้ำได้โดยไม่ต้องกลั่นตัวด้วยใบไม้และกิ่งไม้ที่เป็นแกนให้ไอน้ำในเมฆรวมตัวเป็นหยดน้ำแล้วตกลงสู่ผิวดินแล้วไหลลงสู่ลำห้วย ดังนั้นในหน้าร้อนหรือฤดูแล้ง แม้ไม่มีฝนตกแต่ก็ยังมีน้ำไหลตามลำห้วย ลำคลอง นะครับจากหยดน้ำที่ไหลซึมจากยอดเขาที่มีเมฆปกคลุมนะครับ นักเรียนจะเห็น ในภาพแรกนะครับคือภาพของไอ้น้ำที่ระเหยขึ้นมาจากแหล่งน้ำต่างๆนะครับก่อนที่จะรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆนะครับ ภาพที่สองก็คือ ภาพของ อากาศที่ยกตัวขึ้นนะครับแล้ว ก้อนเมฆก็ เกิดการควบแน่นทำให้ เกิดเป็นฝนนะครับ ส่วนภาพที่สามก็คือภาพของกิ่งไม้ที่มีไอน้ำเกาะอยู่นะครับ เป็นหยดน้ำนะครับ ต่อไปมาดูการเกิดฝนนะครับ การเกิดฝนฝนเกิดจากเมื่อไอน้ำในอากาศลอยตัวสูงขึ้นไปกระทบกับอากาศเย็นเบื้องบนก็จะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆรวมตัวกันเป็นเมฆนะครับ ลักษณะของ อันแรกก็คือ เป็นหยดน้ำเล็กๆนะครับ การเกิดฝนประการที่สองก็คือหยดน้ำขนาดเล็กรวมตัวกันมีขนาดใหญ่ขึ้นและมีน้ำหนักมากขึ้นแต่อากาศยังสามารถอุ้มไว้ได้นะครับ ประการที่สามก็คือหยดน้ำรวมตัวกันต่อไปอีกมีขนาดและน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นแต่ยังสามารถล่องลอยอยู่ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมฆลอยอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ และประการที่สี่ก็คือเมื่อหยดน้ำรวมตัวกันมีขนาดใหญ่ขึ้นและมีน้ำหนักมากกว่าที่อากาศจะอุ้มไว้ได้ก็จะตกลงมาเป็นฝนนะครับ ต่อไปข้อ สี่จุดสี่ ระบบน้ำใต้ดินนะครับ น้ำใต้ดินก็คือน้ำที่ซึมลงไปในชั้นดินที่ยอมให้น้ำไหลซึมผ่านไปได้ ชั้นดินที่เป็นตะกอนกรวดมีน้ำขังอยู่ในระหว่าง กรวดทรายนะครับและดินเหนียว จะเป็นตัวกักเก็บน้ำไม่ให้ซึมผ่านเช่นเดียวกันกับชั้นหิน ชั้นหินที่น้ำซึมผ่านได้ ก็คือชั้นหินที่มีเนื้อหยาบเช่นหินกรวดหินทรายเนื้อหยาบถึงละเอียดแล้วก็หินดินดานนะครับ น้ำที่ซึมผ่านช่องว่างตะกอนเรียกว่า น้ำใต้ดิน แต่น้ำที่แทรกตัวในชั้นหินมักมีชั้นหินอุ้มน้ำเป็นที่เก็บน้ำและมีชั้นหินกักน้ำซึ่งทำให้ น้ำในชั้นหินมีแรงดันนะครับ ต่อไปน้ำใต้ดิน ที่เป็นน้ำจืดมีมากกว่าน้ำผิวดินนะครับ เพราะชั้นหินตะกอนที่อุ้มน้ำใต้เปลือกโลกมีปริมาณมากกว่าแอ่งน้ำต่างๆบนผิวโลกนะครับ สามก็คือบริเวณใกล้ชายฝั่งทะเลและบริเวณทะเลสาบน้ำเค็ม มีน้ำใต้ดินที่เป็นชั้นน้ำแข็ง นอกจากนี้ชั้นหินในพื้นโลกที่เคยเป็นท้องทะเลเก่าและมีชั้นหินเกลืออยู่ มักจะมีชั้นน้ำบาดาลที่เป็นน้ำเค็มปรากฏอยู่นะครับ ต่อไปข้อ สี่จุดห้า ระบบน้ำเค็มนะครับ น้ำเค็มบนพื้นผิวโลกก็คือน้ำในทะเลและมหาสมุทร และในทวีปยังมีทะเลสาบน้ำเค็ม เช่นทะเลเดดซี ทะเลแคสเปียน ทะเลสาบบันคัน ทะเลสาบแกส ทะเลสาบเกสซอ ทะเลสาบอูรานนะครับ น้ำเค็มเกิดจากการละลายของแร่ที่เป็นเกลือจากเปลือกโลกบนทวีปแล้วไหลมาสะสมในทะเลและมหาสมุทรนะครับ ต่อไปเรามาดูสารละลายที่อยู่ในน้ำทะเลนะครับว่ามีอะไรบ้าง สารละลายที่อยู่ในน้ำทะเลก็จะมีดังนี้นะครับหนึ่งก็คือคลอไรด์จะมีอยู่ ห้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ สองก็คือโซเดียมจะมีอยู่ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ สามก็คือซัลเฟตมีทั้งหมด เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ก็คือแมกนีเซียม สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าก็คือแคลเซียม หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกก็คือโพแทสเซียม หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็เป็นประจุอื่นๆอีก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของสารละลายที่อยู่ในน้ำทะเลนะครับ ว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง น้ำทะเลหนึ่งลิตรนะครับ จะมีสารละลายเกลือปนอยู่ สามสิบห้ากรัมนะครับ ซึ่งถือเป็นความเค็มของน้ำทะเลโดยเฉลี่ย แต่ความเค็มของน้ำทะเลทั่วไปไม่เท่ากันนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น อุณหภูมิของน้ำทะเล ปริมาณน้ำจืดที่ไหลลงมา กระแสน้ำและทิศทางของกระแสน้ำในมหาสมุทรนะครับ และอัตราการระเหยนะครับ ทีนี้เรามาดูระบบหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทรนะครับ กระแสน้ำ พื้นผิวจะมีอิทธิพลต่อพื้นที่ต่างๆรอบโลก โดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งของทวีป และมีอิทธิพลต่อบรรยากาศที่สัมผัสกับมหาสมุทรนะครับ กระแสน้ำพื้นผิวมหาสมุทรจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของลมประจำและแรงเหนี่ยวนำจากการหมุนรอบตัวเองของโลกนะครับ กระแสน้ำในระดับลึกจะเป็นการหมุนเวียนเนื่องจากความแตกต่างของอุณหภูมิ และความเค็มที่เข้มข้นต่างกันของที่ต่างๆในมหาสมุทร โดยบริเวณที่เค็มกว่าจะเคลื่อนที่ไปสู่บริเวณที่เจือจางกว่านะครับ ระบบการหมุนเวียนน้ำของกระแสน้ำในมหาสมุทรจะเป็นการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนของกระแสน้ำอุ่น จากบริเวณเส้นศูนย์สูตรกับกระแสน้ำเย็นระดับลึกจากบริเวณขั้วโลกนะครับ ในแต่ละมหาสมุทรจะมีวงวนใหญ่ของน้ำนะครับ โดยรอบมหาสมุทรกระแสน้ำอุ่นตามแนวเส้นศูนย์สูตรจะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตก แล้วเปลี่ยนทิศทางเมื่อปะทะกับขอบทวีป นะครับ เมื่อไปพบกับกระแสน้ำเย็นขั้วโลกบริเวณละติจูดสูง ชายฝั่งตะวันตกของทวีป ก็จะมีกระแสน้ำเย็นจากขั้วโลกไหลเลียบชายฝั่งเข้ามายังกระแสน้ำอุ่นเขตศูนย์สูตรเป็นวงใหญ่ของกระแสน้ำในมหาสมุทรนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ ครูก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่เรียนในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ